สวัสดีครับ เรายังอยู่กับเฉลยข้อสอบกพรอบ e-exam สำหรับข้อนี้ก็คือข้อเศษส่วนแล้วก็ร้อยละเปอร์เซ็นต์เนาะข้อนี้นะครับก็จะเป็นนิดได้รับเงินเดือนจากแม่นะครับแล้วก็มาใช้1/2ของทั้งหมด หลังจากนั้นเหลือเท่าไหร่ครับไปใช้2/3คิดที่เหลือมาใช้อีก1/4เขาถามว่าจากการใช้ 3 ส่วนเนี้ยจะเหลือเงินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับข้อนี้ถ้าจะให้ง่ายครับเราก็จะเริ่มจากที่แม่ให้เงินมานะครับเราจะให้แม่ให้เงินมาเป็น 100%หลังจากนั้นครับครั้งแรกเลยเนี่ยเขาจะใช้เป็น1/2ของทั้งหมดเพื่อใช้จ่ายค่าห้องเนาะก็จะลบเป็น1/2ของทั้งหมดก็คือคูณด้วย 100% นะครับเพราะทั้งหมดตอนนี้ของเราเป็น 100% ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เป็น 100% นะครับลบด้วย 50% นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 50% นะตอนนี้เงินที่เหลือจากการใช้ส่วนที่1เนี่ยเหลือแค่ 50% จากนั้นครับเขาจะเอาไปใช้ในส่วนของการจ่ายค่าหน่วยกิตอีก 2/3% ตรงนี้เหลืออีก 50% ในตอนแรกเนาะเราก็จะลบออกด้วย 2/3 ของเงินที่เหลือก็คือ 50% ครับตรงนี้เราจะไม่ทำให้มันเป็นทศนิยมนะครับเพราะงั้นเราจะทำให้มันเป็นเศษส่วนค้างไว้ก่อนก็ได้ครับโดยการคูณ3/3ให้กับ 50 ข้างหน้านะครับคูณเข้าไปเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับข้างหน้าก็จะกลายเป็น 150 ส่วน 3% นะครับแล้วลบด้วย2คูณ50 ก็จะเป็น 100 ส่วนด้วย 3% นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้นะครับหลังจากใช้ไปในส่วน2/3เนี่ยเราก็จะเหลือเงินทั้งหมดอยู่ที่ 50 ส่วนด้วย 3% ทีนี้เรายังเอาไปใช้ต่อในอีก 1 ส่วน1/4ครับเพราะฉะนั้นเงินตั้งต้นครับก็คือ 50 ส่วน 3% ที่เราเหลือจากจ่าย 2 ส่วนแรกนะครับลบออกอีก1/4ของที่เหลือครับก็คือ 50 ส่วนด้วย 3% ตรงนี้เนี่ยใครจะตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยก็ได้นะครับแต่ผมลองใช้แบบเดิมครับก็คือคูณด้วย 1 ส่วนขออภัยครับคูณด้วย4ส่วน4เหมือนเดิมตัวข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้เป็น 200 ส่วนด้วย 12% นะครับแล้วลบด้วย 50 ส่วนด้วย 12% ลบกันนะครับตรงนี้เราก็จะได้เป็น 150 ส่วนด้วย 12% ครับซึ่งเราก็สามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะครับใครจะใช้วิธีการตัดเรื่อยๆเนาะในห้องสอบนะครับหรือจะหารไปเลยนะครับก็สุดท้ายก็จะเหลือเป็น 12.5%